คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธุ์ประธานพรรคไทยสร้างไทยกล่าวถึงกรณีที่พรรคเพื่อไทยเดินเกมปลุกคนเสื้อแดงให้กลับพรรค ว่าส่วนตัวมองว่าความเห็นต่างทางการเมืองไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดทุกคนเห็นต่างกันได้แต่ต้องยอมรับการท้วงติงไม่ใช่การสร้างวาทกรรมให้เกิดความขัดแย้งเพราะท้ายที่สุดจะต้องถูกรัฐประหารอีกและกลับเข้าสู่วังวนเดิมซึ่งติดหล่มแบบนี้มา15 ปีแล้ว ดังนั้นพรรคจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นอีกจึงสร้างพรรคไทยสร้างไทยขึ้นมาให้ประชาชนเป็นเจ้าของและเป็นทางเลือกใหม่ให้กับประชาชน เพราะไม่ได้มองเรื่องผลประโยชน์แก่ตัวเองแต่ทำครั้งนี้เพื่อความหวังของคนทั้งประเทศและจะเป็นภารกิจสุดท้ายของตัวเองพร้อมยืนยันว่าพร้อมต่อสู้ในสนามเลือกตั้งเพราะมีความจริงใจและถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนประเทศเปลี่ยนพรรคการเมืองสร้างความเปลี่ยนแปลงเดินหน้าไปให้ได้ประชาชนจะต้องเลือกว่าจะติดหล่มเหมือนเดิมหรือเดินหน้าประเทศใหม่แต่อย่าให้ทหารมารัฐประหารยึดอำนาจอีกเพราะสิ่งที่ทำไปก็จะจบแบบเดิมส่วนพรรคไทยสร้างไทยจะใช้กลยุทธ์ใดในการสู้ศึกเลือกตั้งหลังพรรคเพื่อไทยปลุกคนเสื้อแดงกลับบ้านเพราะถือมีฐานเสียงเดียวกันคุณหญิงสุดารัตน์กล่าวว่าพรรคไทยสร้างไทยก็เป็นตัวของตัวเองถ้าใครเห็นตรงกับอุดมการณ์หรือแนวคิดของพรรคก็ให้เลือกพรรคเราจะก้มหน้าก้มตาทำงานตามอุดมการณ์เพื่อพิสูจน์ตัวเองและเป็นพรรคใหม่ขอให้ก้าวข้ามความขัดแย้งหยุดสร้างวาทกรรมไม่เช่นนั้นประชาชนจะได้อะไร คุณหญิงสุดารัตน์ไม่ขอประเมินเก้าอี้ว่าจะได้สสเท่าใดเพราะเป็นวิธีคิดการเมืองแบบเก่าที่ใช้วาทกรรมแต่ต้องพิสูจน์ตัวเองมั่นใจจะสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศได้อย่างแน่นอนเพราะพรรคมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถรู้ปัญหาโดยเป้าหมายของไทยสร้างไทยเป็นรัฐบาลและมั่นใจว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลจะสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศให้ดีขึ้นได้และพร้อมเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อเป็นทางเลือกใหม่เมื่อถามย้ำว่าขณะนี้มีการเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหลายคนซึ่งรวมถึงนางสาวแพทองธารชินวัตรประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทยคุณหญิงสุดารัตน์กล่าวว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่มีคนเสนอตัวเข้ามาทำงานการเมืองถือว่าดีทั้งนั้นและให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินว่าจะเดินแนวทางไหนอย่างไรซึ่งส่วนของพรรคมีหน้าที่เสนอแนวทางของพรรค